ขอให้ฮักเขา สูงขึ้นคือจังไฟ ให้ความหักผาแดงนางไอ สูงยิ่งขึ้นไป คือบั้งไฟ ล้าน
เอาปานนั้นบ่อายสัญญาไว้หลายย่านอายลืมมันขอเพียงอายอย่าแปรผันผู้หญิงบ้านๆยังอารมณ์ดี
อายหยอกเจ้าเด้อหัวเธอยังแค่หาเขา แค่อยากหยอกเจ้า หูอยู่ดอกว่ายังฮักพี่
อย่ามาเว้าหยอกปานบังบ่ออกว่าอารมณ์บ่ดี สิเกิดกี่ชาติกี่ปีหัวใจดวงนี้คืออายผาแดงสิเกิดกี่ชาติกี่ปีสองใจดวงนี้ คือผาแดงนางอาย
666 Radio Station.
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้างามปานว่านางไอ อายก็ได้ฉายาผาแดง ไทบ้านว่าเหมาะสมเป็นสินสอดตอนอ่อนเพลียให้แต่งเพิ่นอยากเห็นเฮาฮักเฮาแพง เบิ่งแยงกันฮอดฝั่งฝัน แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานและวันเวลา เฮ็ดให้ฮักเฮาห่างป่า โชคชะตาพัดพาจากกัน ข่าวว่าน้องนางไอมีคนป้อนไข่ได้เข้าพาขวัญจนมีลูกมีเต้านำกัน อายนั้นจำต้องเฮ็ดใจ มือบุญบั้งไฟอายยังจำได้อยู่ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญาสิบ่ให้ลมคือน้องหานใหญ่อีกจักซาดผาแดงนางไอ สิหากันไป บ่วายสายแดง คิดฮอดคือเก่าแม้หักสองเฮา สิสุดทางฝัน ใจอายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นั้นบ่ได้เป็น แฟน อายสิจูดบั้งไฟแล้วฝากคำไปบอกพระยาแทนว่าผาแดงยังมันยังแก่นรอต่อสายแนนนางไอของอาย มือบุญบั้งไฟอายยังจำได้ ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญาสิบ่ให้ลมคือน้องหานใหญ่อีกจักซาดผาแดงนางไอ สิหากันไป บ่วายสายแดง คิดฮอดคือเก่าแม้หักสองเฮา สิสุดทางฝัน ใจอายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นั้นบ่ได้ เป็นแฟน อ้ายสิจูดบั้งไฟแล้วฝากคำไปบอกพญาแถนบักผาแดงยังมั่นยังแก่นรอต่อสายแนนนางไอของอ้ายชาตินี้ขาดคู่ร่วมใจสิท่าชาติใหม่ นางไอ ของอ้าย
666 Radio วิทยุขอนแก่น 90.75 FM วิทยุ101 101 FM
ขอแค่รอยยิ้ม แค่เสียงเธอ แค่เจอก็อุ่นใจ ไม่ว่าวันนี้ หรือวันไหน อยากเย็นเพียงใด แค่เธอสุขใจ ฉันก็จะทำประจำคลื่นนี้
666 Radio
Station for you.
วันหยุดสุดสัปดาห์ พบกับรายการ Variety Talk กับนักจัดรายการอาวุโสแถวหน้าของภาคอีสาน 8 โมงเช้าเสาร์อาทิตย์ฟังสนุกทุกคัมภีร์กับอดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ธีรพงศ์โสดาศรีในรายการภูมิใจไทยสยาม 9 โมงเช้าวันเสาร์อัปเดตข้อมูล ตารางการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกพร้อมข่าวสารในแวดวงกีฬาที่น่าสนใจ กับสุขุมกาญจนกันโห ในรายการฟุตบอลคลับ 10 โมงเช้าวันเสาร์ร่วมสนทนาเปิดใจ คนดีคนเก่งของแผ่นดิน ในรายการคนถิ่นแผ่นดินไทย 11 โมงวันเสาร์รับฟังมุมมองใหม่ของการพัฒนากับตัวจริงเสียงจริง ในคิดกว้างมองไกล วันอาทิตย์ 9 โมงเช้าเพลินเพลงลูกทุ่งทุกสไตล์ กับดีเจอ้อนภาวินี เที่ยงวันถึงบ่ายโมง มาเมาส์มอย กับดีเจสุดแซ่บเบญจมาพรมามุก ช่วงบ่ายเสาร์อาทิตย์เอาใจคนรักเพลงสากล กับดีเจมาโนดภูนิคม 4 โมงเย็น ย้อนวันวานกับดีเจอมรรัตน์วินิยกูล พบกันทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ ครบทุกรส สดทุกเรื่อง Triple Six Radio Station สถานีสร้างสรรค์ปันความสุข วิทยุขอนแก่น 90.75 FM วิทยุ101 101 FM สนใจโฆษณาติดต่อ 090 9455 666 Triple Six Radio วิทยุขอนแก่น 90.75 FM วิทยุ101 101 FM สถานีสร้างสรรค์ปันความสุข
ลวงตัวเสื้อใจ ย้อนคำว่าฮัก ของน้อง ตั้งต่อไว้หลาย ว่าน้องสิฮักจริง บ่ได้คิดเพื่อใจ ว่าสิโดนทิ้ง สุดท้ายเขามีโต จริง ข้างกาย บ่มีเจตนา สิไปแย่ง ไผ แต่หัวใจถือตัวให้ฮัก คันสิเลิกตอนนี้คงยาก ยังหักได้บ่ คุยได้บ่คิดฮอดได้บ่ บ่แม่นคำขอแต่เป็นคำถามจากคนผู้มาทีหลังไร้สถานะมีสิทธิ์หยังคนที่มาหลังมีหยังให้บ้าง นอกจากความหักจางๆขอเสียงคิดฮอดสิบาปบ่ ไปต่อก็เจ็บเลิกตอนนี้แฮ่งเจ็บกว่าเก่า เขาตัวว่ามีแค่เฮาจักสิให้เฮ็ดจั่งใด บ่มีเจตนา สิไปแย่ง ไผ แต่หัวใจถือตัวให้ ง ไผ แต่หัวใจถึกตัว